ไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ
ครับ
อันนี้เกิดขึ้นเนี่ยที่ลานจอดรถแห่งหนึ่งเป็นคลิปหวาดเสียวเลยแหละ วินาทีที่
ฮะ
เด็กสองคนเขากำลังขี่รถจักรยานเล่นกันสองพี่น้อง
อืม ครับ
ปรากฏไปขับเอ่ออยู่ขับขี่อยู่หลังจากรถคันหนึ่งเขากำลังจะออกตัวรถ
ฮะ
แต่ถอยหลังไปชนเด็ก
อ่ะไปดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะไปดูภาพค่ะคุณผู้ชมเว็บไซต์ สามหกศูนย์ ที วี นะคะของรัสเซีย เผยภาพกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมจะเห็นเด็กสองคนเขาขี่รถจักรยานยนต์อยู่
นี่ขี่จักรยานเล่น อืมเล่นอยู่แบบนี้
แล้วก็มีรถคันหนึ่งนะคะผู้หญิงสองคนเขากำลังเดินขึ้นรถที่ลานจอดรถกว้างเชียร์แต่ถอยไปชนเด็กแบบนี้
เฮ้ย
นี่ถอยไปชนเด็กด้วยความเร็วสูงเลยนะคะ
โอ้โหวิ่งเลยนะฮะ
มีคนเห็นเหตุการณ์ค่ะเขาวิ่งเข้าไปช่วยเหลือเด็กนะคะแต่ว่าเจ้าของรถเนี่ยลงมาดูเด็ก และลงมาดูแป๊บหนึ่งค่ะแล้วคนก็เดินตามมา เดี๋ยวภาพทีมงานทิ้งไว้สักนิดหนึ่งเพราะว่าจังหวะที่เจ้าของรถนะคะสองคนเขาขับรถแล้วทับเด็กเสร็จแล้วลงมาดูเนี่ยเขาอาศัยจังหวะที่พลเมืองดีคนอื่นเดินมา
ไปช่วยดูเด็ก
ไปช่วยดูเด็ก แล้วขับรถหนีค่ะ
นี่ฮะ
นี่นะคะ เนี่ยแล้วก็ขึ้นรถแล้วขับหนีไปเลย
อ๋อมีคนมาดูอ๋อเยอะมีคนมาช่วยแล้วอ่ะไปยังไงอ่ะไปเถอะปะปะปะ
ขับรถหนีเลยอะค่ะทีนี้พลเมืองดีเขาเลยนำเด็กส่งโรงพยาบาลนะคะเด็กเนี่ยมีอาการกระดูกหน้าแข้งหักแต่ว่า ไม่เสียชีวิต
สุดท้ายคนขับรถคันนี้ถูกตำรวจจับได้ในเวลาต่อมานะครับสอบสวนแล้วเจ้าตัวอ้างว่าไม่เห็นว่าเด็กได้รับบาดเจ็บหนักอะไรก็เลยขับรถออกไปเลย
อืม
ตำรวจลงโทษปรับเป็นเงิน สามหมื่น รูเบิลหรือราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทแล้วก็ยึดใบขับขี่ครับ
เจ้าตัวอ้างบอกว่าเห็นเด็กไม่เป็นอะไรแล้วก็เลยขับตัวออกไปนะคะ